สวัสดีครับพบกับ ATC Clip ชีวิตติ่ง complete แบมแบม GOT7 ตัวจริงเสียงจริงโผล่ตอบแฟนคลับ หลังปรากฏตัวที่เอ็มควอเทียร์ เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆตื่นเต้นกันไม่น้อย และอดใจรอกันแทบไม่ไหวเลยทีเดียวสำหรับแบมแบมกันพิมุกภูวกุล หรือว่าแบมแบม GOT7 กับการกลับมาที่เมืองไทย เพื่อร่วมงานเข้าดาวที่พัทยาวันที่ 31 ธันวาคมนี้ และนับตั้งแต่กลับมาถึงประเทศไทยเมื่อวันที่ 21 ธันวาคมที่ผ่านมา ก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่ตลอด อย่างล่าสุดก็มีโมเมนต์ให้แฟนๆได้อมยิ้มกันอีกแล้ว เมื่อแฟนคลับของแบมแบมได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่ามีคนเจอน้องที่เอ็มควอเทียร์น้องแบมน่าจะไปดูที่จัดงาน แล้วก็น้องซื้อเสื้อใหม่ไปคอนเสิร์ตที่พัทยาด้วย แต่แล้วหลังจากนั้นก็เกิดเรื่องเซอร์ไพรส์ขึ้น ความติ่งของแฟนคลับคนนี้ก็เกิด complete ขึ้นมา แทบจะขยี้ตาไม่ทันเลยทีเดียว เมื่อแบมแบม GOT7 ตัวจริงเสียงจริง เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับโพสต์ดังกล่าวว่าไปซื้อชุดชั้นในครับ ลืมเอามา ซึ่งงานนี้ก็เรียกได้ว่าแฟนคลับคนนี้เป็นปลื้มสุดๆ เรียกได้ว่าแต้มบุญสูงสุดจริงๆครับ และหากดูและชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ